สวัสดีครับ พบกับประโยคขั้นเทพ part 5นะครับ ก็ยังเป็นเรื่องของอนุประโยคนะครับ ซึ่งคราวที่แล้วเราพูดไปในแง่มุมหนึ่ง ซึ่งก็คือการประกอบประโยคแบบ compound ใช่ไหมครับ และคราวนี้เราจะมาเรียนรู้ในการประกอบประโยคอีกลักษณะหนึ่งเป็นยังไงนั้นมาดูกันครับ เช่นเคยนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหานะครับ เรามาเช็คกันก่อนดีกว่าว่าเราได้เรียนอะไรไปแล้วบ้างเกี่ยวกับประโยคขั้นเทพนะครับ ที่จะทำให้ประโยคของเรามีความชัดเจน แล้วก็สละสลวยนะครับ นอกจาก SV แล้วนะครับ เราเรียนรู้ไปแล้วว่าเรายังสามารถใช้กรรมนะครับ เข้ามาทำให้ประโยคเราชัดเจนยิ่งขึ้น ซึ่งก็ได้แก่คำที่เป็นคำนามและสรรพนามนะครับ เรายังเรียนรู้อีกว่ามี adverb อีกอย่างหนึ่งที่เราสามารถเอามาขยายประโยคของเราได้นะครับ จากนั้นเราก็ไปเรียนรู้เรื่องของ infinitive แล้วก็ gerund ซึ่งก็คือกริยาที่เติม ing และทำหน้าที่เป็นคำนาม เอา 2 ตัวนี้ไปทำเป็นกรรมก็ได้เช่นกันนะครับ แล้วเราก็ข้าม V3 นะครับ ไปพูดถึงเรื่องของอนุประโยคหรือ clause นะครับ แต่พอจบเรื่อง clause แล้วเราก็จะกลับไปที่ V3 ตัวนี้นะครับ วันนี้เรามาต่อเรื่องของอนุประโยคหรือ clause ให้จบกันเลยดีกว่านะครับ ไปครับ เราก็มาเท้าความกันเล็กน้อยนะครับ ถึงเรื่องของ clause นะครับ clause ก็คือใจความนั่นเองนะครับ หรือเราคุ้นๆกันในชื่อ S บวก V ที่เราใช้กันอยู่ประจำอยู่แล้วนะครับ ในหนึ่งประโยคนั้นนะครับจำเป็นจะต้องมี 1 ใจความเป็นอย่างน้อย หรือมี 1 คู่ของ S บวก V นะครับ หรือจะมีหลายคู่เราก็เอามาเชื่อมกัน และเราก็ได้เรียนรู้ไปแล้วว่านะครับ การเชื่อมในลักษณะ compound เป็นยังไงนะครับ ก็คือมี clause นะครับ เอามาเชื่อมกันนะครับ ด้วยตัวเชื่อมซึ่งเรียกว่านะครับ coordinating conjunction นะครับ ตัวอย่างที่เรายกไปก็คือมี and but or so นะครับ ในครั้งนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้นะครับการเชื่อมประโยคนะครับแบบ complex นะครับ ก็ compound sentence นะครับ แล้วก็ครั้งนี้ก็เป็น complex sentence นะครับ ก็คือประโยคความร่วมและประโยคความซ้อนนะครับ เป็นยังไงนะครับ แตกต่างจากคราวที่แล้วยังไง แทนที่จะมี clause ซึ่งเป็นเอกเทศจากกัน ก็จะเป็นลักษณะที่มี clause หนึ่งเป็น clause หลักเรียกว่า main clause นะครับ และอีก clause หนึ่งเป็น clause ที่มาขยายเรียกว่า dependent clause นะครับ ตัวเชื่อมก็มีเหมือนกันนะครับ แต่ตัวเชื่อมไม่ใช่ coordinating conjunction นะครับ แต่จะเรียกว่า subordinating conjunction นะครับ เช่น after although because นะครับ หรือถ้าไม่ใช่ subordinating conjunction ก็จะเป็น relative pronouns เช่นนะครับ that who which what อย่างนี้เป็นต้นนะครับ เป็นยังไงนั้นเรามาดูกันต่อครับ อันนี้ผมก็ได้พูดถึงไปแล้วใช่ไหมครับว่ามันจะมีการเชื่อมกันของ clause ที่อันนึงเป็น clause หลักนะครับเป็นใจความหลักแล้วก็อีก clause หนึ่งเป็นใจความรองนะครับ แล้วก็ตัวที่มาเชื่อมก็คือ conjunction ซึ่งเรียกว่านะครับ subordinating conjunction นะครับหรือมีอีกประเภทหนึ่งคำประเภทหนึ่งก็คือ relative pronouns ก็เอามาใช้เป็นตัวเชื่อมในการประกอบประโยคแบบ complex sentence ได้เหมือนกันนะครับ ที่เราจะมาพูดกันในคลิปนี้ก็คือเรื่องของ relative pronouns นะครับ เราจะพูดกันเน้นไปที่การใช้ relative pronoun อยู่ 4 ตัวนี้นะครับ ก็คือ that, which, who, whose นะครับ ซึ่งการประกอบประโยคแบบ complex นั้น มันก็ลักษณะคล้ายๆแบบนี้นะครับ ถึงแม้ว่านะครับจะเป็น subordinating conjunction ตัวอื่นๆก็ตามนะครับ สามารถใช้หลักการนี้ในการที่เอาไปประกอบประโยคได้ หรือศึกษาเพิ่มเติมต่อได้เหมือนกันนะครับ มาดูกันครับ อย่างเช่นประโยคที่ว่า The police have found the boy who disappeared last week นะครับตำรวจนะครับได้เจอเด็กผู้ชายนะครับ ผู้ที่นะครับหรือคนที่หายไปนะครับหายสาบสูญหายตัวไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับจำกันได้ไหมครับว่าถ้าผมขีด1เส้นนะครับ ก็คือผมจะแทนว่าส่วนนั้นนะคือเป็นภาคประธานนะครับ และถ้าผมขีด2เส้นก็จะแทนว่าส่วนนั้นคือภาคแสดงนะครับ ในเมื่อมีภาคประธานภาคแสดงตรงนั้นเรียกว่า clause หรือ S บวก V นะครับ ประโยคนี้มี2 clause clause แรกก็คือ police เป็น S ใช่ไหมครับ have found เป็น V นะครับ และอีก clause หนึ่งนะครับก็คือเชื่อมด้วยนะครับ relative pronouns ก็คือ who นะครับ relative pronoun ตัวนี้คือ who และก็ยังทำหน้าที่นะครับเป็นประธานของ clause ที่ 2 ด้วยนะครับ เราก็ขีด1เส้นนะครับ และนะครับ disappeared นะครับหายตัวเป็นภาคแสดงของ clause ที่ 2 นะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ตำรวจได้พบนะครับ เด็กผู้ชายใช่ไหมครับ who ตรงนี้อ้างถึงใครครับ อ้างถึงเด็กผู้ชายใช่ไหมครับ แสดงว่า clause หลังทั้งหมดนี้มาขยาย clause แรกก็คือขยายตัวคำว่า boy นั่นเองนะครับ เรามาลงรายละเอียดนะครับ กันนิดหนึ่งถึงข้อบ่งใช้นะครับ เมื่อเราจะพูดเกี่ยวกับคนเนี่ยนะครับ เราจะใช้ that นะหรือ who นะครับ อย่างเช่น I talked to the girl who won the first prize lottery นะครับ ผมพูด กับผมคุยกับเด็กผู้หญิงนะครับ คนที่ถูกหวยรางวัลที่1นะครับ เรามาดู S V ดีกว่า S V คู่แรกอยู่ไหนครับ S ก็คือ I V ก็คือ talk ใช่ไหมครับ และอีกคู่หนึ่งล่ะนะครับ ก็คือ who แล้วก็ won นะครับ won นี่ก็คือช่องที่ 2 ของ win นะครับ หรือก็คือชนะนะครับ แล้วก็ who นอกจากจะเป็นประธานของ clause ที่ 2 แล้วเนี่ยนะครับ ก็ยังเป็นตัวเชื่อมด้วยนะครับ ประโยคต่อไปนะครับ I went to see the doctor who had helped my mother. ผมไปหาคุณหมอคนที่ช่วยคุณแม่ผมไว้นะครับ I ก็คือ S ของ clause แรกนะครับ went ก็คือ V ของ clause แรกเช่นกันนะครับ แล้วก็ who ก็เป็น S ของ clause ที่2นะครับ แล้วก็ had helped เป็น V ของ clause ที่2นะครับ2 clause มารวมกันนะครับ โดยที่ who ก็ทำหน้าที่เป็นตัวเชื่อมด้วยนะครับ จะใช้ that ก็ได้นะ ถ้าเราพูดเกี่ยวกับคน จะใช้ that หรือ who ก็ได้นะครับ that ตรงนี้ไม่ได้แปลว่านั่นนะครับ แปลว่าที่นะครับ ฉันไปหาหมอคนที่นะครับ ช่วยคุณแม่ของฉันไว้นะครับ หรือบางทีก็แปลว่าว่านะฉันพูดว่านะครับ that ไม่ได้แปลว่านั่นอย่างเดียวนะครับ ต่อไปนะครับ เมื่อเราพูดเกี่ยวกับสิ่งของนะครับ หรือสัตว์นะครับ เราใช้ that หรือ which นะครับ that หรือ which สองอันนี้นะครับ เมื่อกี้เราถ้าเป็นคนเราใช้ who ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเป็นสัตว์สิ่งของเราใช้ which นะครับ หรือว่า that นะครับ ดูตัวอย่างประโยคนะครับ I like the car that won the race. ผมชอบรถนะครับ คันที่ชนะการแข่งขันนะครับ I like the car which won the race นะครับ อีกประโยคนึง The dog that bit me belonged to สมศรีนะครับ หมาสุนัขนะครับที่กัดผมนะครับเป็นของสมศรีนะครับ เราจะบอกว่า the dog which bit me belonged to สมศรีก็ได้เหมือนกันใช้อันไหนก็ได้นะครับ which หรือ that ก็ได้นะครับคำเชื่อมที่เราใช้เป็นตัวอย่างนะครับ ในเรื่องของ complex sentence นะครับ เป็นคำเชื่อมที่เราเรียกกันว่า relative pronouns ใช่ไหมครับ ซึ่งก็ได้แก่คำว่า that who which นะครับ และในเมื่อมันเป็นคำสรรพนามแล้วเนี่ย มันสามารถที่จะทำหน้าที่ 2 อย่างเหมือนกับคำสรรพนามทั่วๆไปก็คือ เป็นประธานและก็เป็นกรรมนะครับของ clause นะครับ ทีนี้มาดูเป็นประธานก่อน หน้าตาเป็นยังไง ประโยคก็ที่เราดูกันไปแล้วนะครับ I talked to the girl who won the first prize lottery นะครับ ผมได้คุยกับเด็กผู้หญิงผู้ที่ถูกรางวัลที่1นะครับลอตเตอรี่รางวัลที่1นะครับ เป็นประธานยังไงนะครับ ประธานของ clause ที่ 2 ก็คือ who one who เป็น s one เป็น v นะครับ เห็นประธานภาคประธานภาคแสดงชัดเจนนะครับ อีกประโยคนึง I went to see the doctor who had helped my mother. Had helped เป็นภาคแสดงของ clause ที่ 2 who ทำหน้าที่เป็นประธาน นี่ก็ชัดเจนเหมือนกันนะครับ ถ้าเป็นกรรมล่ะนะครับ ก็แบบนี้นะครับ The card that Tim sent was nice นะครับ มี 2 clause เหมือนกัน clause แรก clause หลักก็คือ the card เป็น s นะครับ แล้วก็ was เป็น was nice เป็น v นะครับ เป็นภาคแสดงนะครับ แล้วก็อีก clause หนึ่งก็คือ Tim เป็น s แล้วก็ sent เป็น v นั่นเองนะครับ แล้ว which ทำหน้าที่เป็นอะไร ทำหน้าที่เป็นตัวเชื่อมและก็เป็นกรรม ทำไมถึงเป็นกรรม กรรมของ clause ไหน clause ที่ 2 ก็คือ Tim sent นะครับ ทีนี้เป็นยังไง ทีมเขา send อะไร send card แล้วอะไรที่อ้างถึงการ์ดนะครับ ก็คือคำว่า which นั่นเอง เป็นสรรพนามที่อ้างไปถึงคำว่า card นะครับ อีกอันหนึ่งนะครับ The woman who I met was very beautiful. ผู้หญิงที่ผมเจอสวยมากนะครับ clause หลัก clause แรกก็คือ the woman was very beautiful นะครับ อันนี้ก็คือ the woman เป็น S นะครับ was very beautiful เป็น V เป็นภาคแสดงของ clause แรกนะครับ clause ที่ 2 ก็คือ I met S ก็คือ I met ก็คือ V นะครับ ส่วนกรรมของ met ก็คือเจอ เจอใครก็คือเจอ the woman แล้วสรรพนามที่ใช้อ้างถึง the woman ก็คือ who หรือ that ตรงนี้นั่นเองนะครับ ถ้า that who which เป็นกรรมแบบเมื่อกี้นะแบบเมื่อกี้เลยนะครับ เราสามารถจะละได้นะครับ ไม่ใส่ก็ได้นะครับ เช่น The card that Tim sent was nice นะครับ The card which Tim sent was nice เราสามารถจะละออกไปได้นะครับละคำว่า that หรือ which เนี่ยออกไปได้ ก็กลายเป็น the card Tim sent was nice ก็ได้นะครับ อีกประโยคนึงนะครับ The woman who I met was very beautiful. ผู้หญิงที่ผมเจอสวยมาก เราก็สามารถจะละ that หรือ who ตรงนี้ออกไปได้ ก็เป็น The woman I met was very beautiful. The woman I met was very beautiful นะครับ จริงๆ แล้วหลักการที่ผมพูดมาเป็นกรรมเป็นประธานอะไรพวกนั้นก็ไม่ต้องไปใส่ใจอะไรมากนะครับ เพียงแต่ผมอยากจะให้ดูโครงสร้างประโยคที่มันใช้คำพวกนี้ในการเอามาประกอบประโยคนะครับ แต่ก็จะพูดออกมาโดยที่ไม่ได้เกริ่นไม่ได้พูดถึงหลักการอะไรเลย มันก็ล้นๆไปหน่อยนะ ก็เลยจริงๆแล้วเนี่ยวัตถุประสงค์ก็คืออยากจะให้เห็นโครงสร้างการใช้นะครับมากกว่านะครับ เพราะว่ามันจะเป็นอัตโนมัติไปเอง ถ้าเราอ่านบ่อยเข้าใจทำความเข้าใจประโยคพวกนี้บ่อยๆ แล้วก็อ่านบ่อยๆเห็นบ่อยๆ มันจะ get ไปเอง มันจะใช้ถูกไปเองนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องมาเรียนรู้ว่าโอ้เป็นกรรมประธานอะไรยุ่งยากนะครับ ทีนี้มาดูคำว่า whose นะครับ whose ก็คือ who นั่นเองนะครับ แต่มันมีความหมายหรือมีคอนเซปต์ของการเป็นเจ้าของนะครับ แสดงความเป็นเจ้าของอยู่ในคำนี้ด้วยนะครับ มาดูประโยคครับ Siri is the woman whose husband is an actor. Siri เนี้ยเป็นผู้หญิงนะครับ ผู้ที่มีสามีเป็นนักแสดงนะครับ clause แรกก็คือ Siri is the woman นะครับ clause ที่ 2 ก็คือ husband is an actor ใช่ไหมครับ ถ้าเราจะเอา clause ที่ 2 มาแยกมาเป็นอีกประโยคนึงแล้วก็จะได้ว่า her husband is an actor ใช่ไหมครับ มันมีความเป็นเจ้าของ แสดงความเป็นเจ้าของอยู่นะครับ มี possessive pronoun นะครับ possessive pronoun แต่ตรงนี้มันเป็นคำเชื่อมด้วยเลยต้องใช้คำว่า whose แทนคำว่า her ไม่งั้นก็ต้องเขียนแยกกันนะครับ Siri is the woman her husband is an actor อย่างเงี้ยนะครับ มันจะแยกกันแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเราเขียนมาเป็นประโยคเดียวกันนะครับ ตัวเชื่อมมันก็จึงเป็น whose และมีลักษณะของการแสดงความเป็นเจ้าของในคำนั้นนะครับ ต่อมา the man whose dog bit me didn't apologize. ผู้ชายนะครับ ผู้เป็นเจ้าของสุนัขที่กัดผมไม่ขอโทษนะครับ clause หลักก็คือ the man didn't apologize นะครับ didn't apologize. Clause ที่ 2 ก็คือ dog bit me นะครับ clause ที่ 2 นะครับ ถ้าเราจะเขียน clause ที่ 2 แยกออกมาก็จะเป็น his dog bit me ใช่ไหมครับ his dog bit me นะครับ The man didn't apologize, his dog bit me แต่เราเอา 2 อันนี้มารวมกันก็จะกลายเป็น the man whose dog bit me didn't apologize นะครับ มาทำแบบฝึกหัดกันดีกว่านะครับ Complete the sentences using information in brackets and that นะครับ เขาบอกว่าให้เราทำประโยคให้สมบูรณ์โดยใช้ข้อมูลในวงเล็บนะครับ ก็คือแบบนี้นะครับ แล้วก็ใช้คำว่า that นะครับในการเชื่อมนะครับ ข้อมูลเขาให้มา 2 ประโยคในวงเล็บก็คือ Jack made a table. It's not very strong. Jack เนี่ยทำโต๊ะขึ้นมาตัวหนึ่ง แล้วก็มันไม่ค่อย strong เลยนะครับ เราเอามารวมกันก็จะเป็น The table that Jack made is not very strong นะครับ โต๊ะที่แจ็คทำเนี่ยไม่ค่อย strong นะครับ ข้อที่ 2 ครับ I read about a new computer ประโยคที่ 1 นะครับ ผมอ่านเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์เครื่องใหม่เครื่องหนึ่งนะครับ I had seen it on TV ผมเห็นในทีวีนะครับ เอามารวมกันก็จะเป็น I read about the new computer that I had seen on TV นะครับผมอ่านเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์เครื่องใหม่เครื่องหนึ่งที่ผมได้เคยเห็นในทีวีนะครับ ข้อที่ 3 นะครับ ในวงเล็บเขาบอกว่า Jane made a cake. Jane เนี่ยทำเค้กนะครับ แล้วประโยคที่ 2 Nobody liked it. Jane ทำเค้กไม่มีใครชอบเลยนะไม่มีใครชอบเลย 2 ประโยคนะครับ ก็เขียนไปเป็นประโยคเดียวกันก็คือ Nobody liked the cake that Jane made นะครับ ไม่มีใครชอบขนมเค้กที่เจนทำเลยนะครับ ข้อต่อไปข้อ 4 นะครับ ในวงเล็บเขาให้ข้อมูลมาก็คือประโยคที่ 1 Mary sent me a letter. Mary ส่งจดหมายให้ผมฉบับหนึ่งนะครับ ประโยคที่ 2 It was very funny. มันตลกมากนะครับ มาดูเอา 2 อันนี้มาเชื่อมกันนะครับ ด้วยคำว่า that จะเป็นยังไง The letter that Mary sent me was very funny นะครับ The letter that Mary sent me was very funny นะครับ ข้อที่ 5 ครับ ข้อมูลเขาให้มาก็คือ My sister wrote an article. My sister wrote an article. น้องสาวของผมเนี่ยเขียนบทความนะครับ เขียนบทความขึ้นมาบทความหนึ่งนะครับ ประโยคที่ 2 บอกว่า The newspaper is going to publish it. หนังสือพิมพ์เนี่ยกำลังจะตีพิมพ์นะทีนี้เอามารวมกันก็จะเป็น The newspaper is going to publish the article that my sister wrote นั่นเองนะครับ หนังสือพิมพ์กำลังจะตีพิมพ์นะครับ บทความที่น้องสาวของผมเขียนขึ้นมานะครับ ข้อที่ 6 ครับ ข้อมูลเขาให้มาก็คือ I met an old lady นี่คือประโยคแรกนะครับ ผมเจอผู้หญิงแก่คนหนึ่งนะครับ She was 103 years old. เขาอายุ 103 ปีนะครับ เอาสองประโยคมาเชื่อมกันก็จะเป็น The old lady that I met was 103 years old อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ผู้หญิงแก่นะครับที่ผมเจออายุ 103 ปีนะครับ ข้อสุดท้ายนะครับ เขาให้มาสองประโยคเช่นกัน I saw a house. ผมเจอบ้านหลังหนึ่ง My brother wants to buy it. น้องชายของผมต้องการจะซื้อมันนะครับ ทีนี้เอาสองอันนี้มาเชื่อมกันสองประโยคนี้มาเชื่อมกันด้วยคำว่า that ก็จะเป็น I saw the house That my brother wants to buy. ผมเจอบ้านนะครับหลังที่น้องชายของผมอยากจะซื้อนะครับ โอเค ก็ไม่ยากเกินไปนะครับ สามารถทำความเข้าใจในแต่ละประเด็นที่เอามานำเสนอให้ในวันนี้นะครับ ถ้าใครได้ลองดูคลิปต่างๆตั้งแต่อันแรกมาถึงอันนี้คิดว่าน่าจะทำความเข้าใจได้ไม่ยากนะครับ แล้วก็ขอบคุณมากๆเลยสำหรับ Inbox หลายๆ คนส่ง ถามคำถามมาใน Inbox นะครับ แล้วก็ได้พูดคุยกันเล็กน้อยนะครับ เกี่ยวกับประเด็นในการเรียนภาษาอังกฤษนะครับ ยังไงก็ขอบคุณมากๆที่ติดตามกันนะครับ เจอกันครั้งหน้านะครับ เรื่องของ participle ก็คือ V3 แล้วก็ VING นะครับ ในลักษณะที่เป็นเขาเรียกว่า participle มันเป็นยังไงนั้นก็ติดตามกันครั้งหน้าแล้วกันนะครับสำหรับครั้งนี้ก็สวัสดีครับ